เห็นไหมครับจะมีการถูกจับมากมายนะครับตามด่านต่างๆที่ออกข่าวนะครับซึ่งมาเป็นขยะแบบนี้ไม่ได้นะครับ no ทันทีนะครับไม่สามารถนำเข้าได้เราสามารถนะครับเช็คพิกัดให้คุณนะครับได้ฟรีๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณรู้ไหมครับว่าการนำเข้าพลาสติกครับหรือขยะพลาสติกหรือขยะรีไซเคิลสามารถนำเข้าได้ไหมครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ
สั่งซื้อสินค้าจากจีนต้อง PCS Cargo เท่านั้น
คุณรู้ไหมครับว่าประเทศไทยของเรานะครับส่งออกนะครับในส่วนของพลาสติกรีไซเคิลนะครับคิดเป็นสัดส่วนนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกเลยนะครับผมและนะฮะคลิปนี้มีคำตอบเช่นเคยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการส่งออกไปแล้วนะครับแล้วการนำเข้าล่ะจะนำเข้ามาเนี่ยนำเข้ามายังไงนะครับต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างและมีหน่วยงานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับคลิปนี้ก็มีคำตอบเช่นกันครับผมหนึ่งเลยนะครับการที่คุณจะต้องนำเข้าสินค้าประเภทต่างๆนี้ได้นะครับที่เป็นขยะต่างๆนี้นะฮะจะต้องนะครับหนึ่งเลยสินค้าของคุณจะต้องถูกการนะครับแยกจำแนกให้ชัดเจนนะครับซึ่งมาเป็นขยะแบบนี้ไม่ได้นะครับ no ทันทีนะครับไม่สามารถนำเข้าได้เห็นไหมครับจะมีการถูกจับมากมายนะครับตามด่านต่างๆที่ออกข่าวนะครับพวกเป็นขยะรีไซเคิลที่เป็นขยะอย่างเช่นขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับอย่างนั้นไม่สามารถนำเข้าได้เลยนะครับเขาถือว่าเป็นขยะที่มีมลภาวะมลพิษต่างๆที่จะมาสร้างให้บ้านเรานะครับเสียหายนะครับต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยไม่สามารถนำเข้าได้นะครับแต่ถ้าคุณนะครับจะนำเข้าขยะหรือเศษขยะต่างๆเศษพลาสติกต่างๆคุณจะต้องถูกการชะล้างนะครับหรือแยกชิ้นส่วนเพื่อเป็นวัตถุดิบในการเข้าโรงหลอมอย่างเงี้ยสามารถนำเข้าได้นะครับผมนำเข้ามาแบบนี้ได้แต่ทุกอย่างอย่างที่ผมบอกข้างต้นจะต้องถูกการชะล้างนะครับจัดเตรียม setting พอเข้ามาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะครับสามารถแปรรูปได้เลยนะครับแบบนี้คุณถึงสามารถนำเข้าได้อีกนะฮะและอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับว่าขาดไม่ได้เลยนะครับคุณจะต้องมีใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตขอสี่เพื่อผลิตนั่นเองนะครับใบนี้นะครับจะต้องขอกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราเอานำมาฝากกันนะครับในวันนี้นะครับและนะครับในการนำเข้าที่บริษัท พี เอส ซี เฟก ของเรานำมาฝากนะครับก็คือพิกัดที่นำเข้าสินค้านะครับพิกัดที่เป็นพลาสติกต่างๆนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยที่พิกัดสามสิบเก้านะครับแล้วก็แยกย่อยลงมาตามประเภทสินค้านั่นเองนะครับและนะครับอันนี้เป็นสำคัญมากนะครับผมก็คือเราสามารถนะครับเช็คพิกัดให้คุณนะครับได้ฟรีๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสิทธิพิเศษต่างๆอะไรบ้างที่มีทำให้คุณสามารถนำเข้ามาและเป็นประโยชน์ต่อคุณธุรกิจของคุณนะครับนำเข้ามาเพื่อจัดจำหน่ายต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ พี ซี เอส ซี เฟก ของเรานะครับได้นะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ไลน์ แอท พี ซี เอส Cargo นะครับอันนี้ก็จะมีทีมเซลล์นะครับให้การรองรับนะครับต่างๆในการดูแลสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมและรับรองได้ครับว่าเซลล์ของเรานะครับค่อนข้างที่มีความรู้ในเรื่องของหน่วยงานต่างๆพวกนี้นะครับก็จะให้ตรงประเด็นนะครับแยกย่อยให้ด้วยว่าคุณนำเข้าแบบไหนถึงจะเหมาะสมเช็คก่อนนำเข้าไม่ใช่นำเข้าเข้ามาแล้วติดปัญหาแล้วค่อยมาเช็คนะครับผมอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ที่เรานำมาฝากกันนะครับ
สั่งซื้อสินค้าจากจีนต้อง PCS Cargo เท่านั้น